ออกัสไม่ออกกับเบาอ่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวขั้นแรกเราจะให้เขาเป็นให้ให้ทีมหนึ่งเป็นคนใบ้ให้ออกัสต่อ กติกากติกาเดี๋ยวบอกกติกาอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ ทางนี้เป็นคนใบ้คำออกัสเป็นคนตอบภายในเวลาสามนาทีทีมไหน
แป๊บแป๊บหนึ่งนาที
พูดไม่ได้
ขอตัวช่วยด้วยซิงซิง
อ้าว อ่ะเมื่อกี้สิ่งก็ไม่ออก
อ๋อ ซิงอยู่ไหนอ่ะ อ่า <laughs>
พอ
ตัวช่วยตัวช่วย
ออกัสกับซิงมีสิทธิ์บอกผ่านได้ฝั่งเดียวนะครับ ทีนี้ไม่มีสิทธิ์บอกผ่าน ภายในเวลาสองนาที ผู้ชายคือผู้ชนะ ผู้ชายทำอะไรอีกไหม โอเคงั้นเดี๋ยว สิบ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  คนละ ก็เลือกเอาสิ ใช่เลือกได้ พูดไม่ได้แต่แต่ได้เพราะเป็นใบ แดะแดะแดะอย่างนี้ได้
เล่นตั้งแต่เช้า
อ่ะพร้อมกันยังคะ โอ้ยเสียงเบาอ่ะกันโทษ โอเคครับอ่ะเริ่มเลยจับทีมงานจับเวลาด้วยครับ
นี่นี่นี่พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วซิงพร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
คือต้องยืน
เอาเหนียวไก่ไหมเอาเหนียวไก่ไหม
ต้องต้องยืนตรงนี้ใช่ไหม
เขาให้ทำอะไรครับ
คือต้องยืนตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวไก่พอหนึ่งนี่
ได้
ยืนตรงนี้ใช่ไหม
เป๋าตังมีตังมีตัง
คือเดี๋ยวพวกพี่เขาจะไล่คำให้ ถ้าซิงฟังเขาไม่รู้เรื่องซิงก็บอกข้าม เราก็ไล่เขาไปได้
มามาอย่าลืมเรื่องราว
ได้ ได้ โอเคนะเข้าใจกติกา
ให้เป็นพิธีกรหรือปาโม
อ่ะพร้อมแล้วนะครับ
เสียดายไม่มีหน้ามา
อ่า
อะไรดู เดี๋ยวมันเองเออ
โอ้ย
ฮะ ใช้ได้แต่ถ้ามีเสียงอันนี้เป็นหมวด อาชีพ
หมวดอาชีพ
คำใบ้จะอยู่ในหมวดอาชีพเช่น กรรมกรอย่างเงี้ย นักแสดงอย่างเงี้ย
ให้ทายเฉยๆ ผมตอนนี้คือผมทายเฉยๆใช่ไหม
ทายอย่างเดียวทายอย่างเดียว อ่ะเริ่มเลยครับจับเวลาครับ
ตำรวจ
เออยามรปภ เออผมจราจร ตำรวจจราจร
ถูกครับ
อ๋อคือต้องบอกให้หมดทุกอย่าง
กระเป๋าโทรศัพท์
กระเป๋ารถเมล์
กระเป๋า
ถูกครับ
เออเรียกว่า อะไร
จุดจุดจุดต้องมาแล้วยัง
อะไรอ่ะ วิทยากร วาย
ข้างล่างอย่าช่วยสิข้างล่างไม่ช่วย
วาย วายากร
ถูกครับ ทำไมเก่ง
ผ่านผ่านผ่าน
ตกลงผ่านหรือถูกอ่ะ
Conductor ด็อกเตอร์ มอนิเตอร์
โอ้ โอ้
ถูกไหมถูกไหม
ถูกถูกถูกครับอ่ะ
ชาวนา
ถูกเอ้ยทำไมคุณเก่งจังวะ
ชาวอ้าว
เราชาวนาอยู่กับควายอยู่กับกัน
นักร้อง เอ่อนักวาดรูปคุณครูอาจารย์
คุณครู ดูนะ
เหลือกี่นาทีครับเหลือกี่นาทีครับ
อะไรนะ อะไร จิตรกร
จิตรกร จิตรกร
ครับถูกครับ
เอ่อนักข่าว
ช่างกล้องแน่เลยมีกล้องอยู่ด้วย
เอ่อไอ
ตัดเย็บผ้า ช่างเส้นผม
อะไร
ช่างทำแว่น วิทยาศาสตร์
เอาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เอาถูกใช่ไหม
อารยศาสตร์
เซลฟี่
ช่างซ่อมมือถือ
อ่า
ช่างซ่อมมือถือ
ราชิตราชิต
ผู้กำกับรถ
แพ้ค่ะแพ้ค่ะบอกแล้วว่าคนใบ้ค่ะห้ามพูด
ตัวเชี่ย
คนขับรถเออขับคนเรือ คนคนขับเรือ อะไร
กัปตัน
สำหรับ
ไป
เก่งมาก นี่บอกไว้เลยทีนี้ไม่ได้ผมนี่คือ
เก้าคำเก้าคะแนนตบมือ
เอาแล้ว ตัวช่วยเก่งมากเลย
เจ็ดเหรออ๋อเจ็ดคำเจ็ดคำไม่ครบสิบไม่ครบสิบพิธีกรเบอร์เลข ต่อ สองนาทีสี่สิบสองวิกับ เจ็ดคำ มันมันไม่ครบมันมีแปด แล้วเมื่อกี้พูดคนหนึ่งไงก็เลยตัดคะแนน
อ้าวจะบอกให้ผ่านเลยผ่านเลย
ออกัสเชิญค่ะออกัสติน
เขาบอกให้ผ่านเลย อ๋อ
อันนี้เป็นหมวดกีฬา ใครจะเริ่มก่อน
แล้วให้ผมใบ้เนี่ยนะ
แฟนคลับอย่าช่วยนะอย่าช่วยนะ ไม่อยากเห็นหน้าน้องน้องยืนแน่แน่แน่นานๆไม่อยาก
ไปฟ้องคสชเลยไหมครับตะโกนขนาดนี้
พร้อมพร้อมยัง
แกนนำ
แกนอ๋อนี่แกนอุ้ยไปบวชมาปะเนี่ย
ยากมาก
ใครจะเริ่ม
อ่ะสีเริ่มก่อนเลย เอาเอาโอ้โหอันนี้ก่อนแล้วกันครับ
จับเวลาครับ
ถูกถูก จริง อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ขึ้นหรอนี่อันนี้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  เทเบิล
ถูกครับ
เออจริง
อะไรอะไรก็ถูก
ข้ามแล้วกัน เสมอเสมอกันอยู่ เออ เออเออ อืมอืม อ๋อคือเมื่อกี้อะไรนี่ โกโก้ เป็นไหม อะไร
ใครคิดคำถามออกมาคุยกับผมอ่ะ
อันนี้อันนี้เอาไปยัง
ยัง
ห้ามพูดใช่ไหมพี่
ผู้ชายทำอะไรผิดไหม
อ่างั้นพูดเลย
เอาเลยเอาเลย
ยี่สิบคนบอกเดี๋ยวซื้อข้าวเหนียวไก่ให้
ใช่ครับใช่
เวลาลูกสาวพูด
มีมีมี
ว้าว พี่เขาตอบชัด
หุยกูได้แต่หุย
ชัก ถูกเอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้ถูกแล้ว อ่าใช่
ชักใบให้เรือเสีย
มันรู้ได้ไง รู้ได้ไง
หมดเวลาแล้วครับ
ก็หมดแล้วไม่ใช่
หมดเวลาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อยากเห็นน้องบ้าง
กี่คำครับ
อยากเห็นน้องชักอีก
ลืมนับเอาใหม่
ก็ดีนะเฮ้ยเงียบพอดีทำไมกูต้องพูดตอนเขาเงียบทุกครั้ง
ข้ามไปคนหนึ่ง
เขาได้ยินเราจะพูดเลย
เจ็ดใช่ไหม เจ็ดใช่ไหม
เอา
โอ้
เออ
เจ็ดเจ็ดคำเข้ากันเลยอ่ะ
เอานะครับเมื่อ เมื่อกี้ที่พูดอะไรนะครับอะไรชักชักอะไรนะ
อ่าข้ามข้ามไปเลย
เจ็ดคำเข้ากันอ่ะ ก็เหลือเจ็ดมันมันมีแค่แปด มีแค่แปด เราก็เหลือหกสิบ
เอาใหม่ ลองกดได้ครับ ดู เมื่อกี้ต้องให้บ่าวช่วยด้วย บ่าวไม่ช่วยเลย เมื่อกี้น่าจะให้บ่าวช่วยเลยระวังใต้น้ำ บ่าวน่าจะทำได้ดี ระวังบ่อย
งั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้ เดี๋ยวให้ ออกัสกับซิงใบใครตอบได้ก่อนนับเป็นหนึ่งคะแนนโอเคไหม เริ่มใหม่ ก็นี่ไงทีมหนึ่งทีมสอง โอเคไหมโอเคไหม
ใครให้ผมเท่าไหร่ว่ามา
เวลาเวลาไม่จำกัดใครตอบนับไป โอเคไหมโอเคไหม แปดคำ นั่งเลยครับ
แต่ว่า บาวช่วยด้วยนะ
โอ้ย
พูดได้พูดได้พูดได้แต่ห้าม
โอ้
ใครจะตอบยกมือนะครับ ข้างล่างไม่ได้ข้างล่างไม่ได้
ยากมากด้วย
ให้ยกมือตอบนะครับยกมือตอบนะครับหมวดจังหวัด พูดพูดได้แต่ห้ามพูดอะไรก็ตามที่มีอยู่ในชื่อจังหวัด
แต่พูดได้พูดได้ พูดได้ใช่ไหมครับ พูดได้แต่ห้ามพูดคำนี้ เอาเอาอย่าง
เอาเลยครับเริ่มเลยครับ
เออ เริ่มตัวเริ่มต้นของชื่อจังหวัดนี้ก็ อะไรวะเป็น
มอมา
เออ
ยกยกยกมือแล้วพูดยกมือแล้วพูด
ไม่ใช่
ยกยกยกมือยกมือแล้วชี้ไปเรื่อง
ไม่ให้เขาช่วย โอ้ เออลาภาพใหญ่ ต้องอ่า โอ้
รู้รู้รู้ไหมมึงคิดไปถึงไหนคิดไป อะไรสงกรานต์ร้องเพลงประกวด The Voice ตากพระเจ้าตาก ผ้าไม่แห้ง
โอ้
ก็ไก่น้ำหน้า
เออ เออ
เหนียวไก่ปะวะ ไม่ใช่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 อ่าไล่กันไหมแต่จังหวัดแรก
คล้ายๆคล้ายๆคำว่าละครอ่ะ แต่เป็น ใช่ไหม
ไม่ใช่
เกือบเกือบเกือบมากแล้ว ใช่ใช่ใช่ไหม
ออกัสลำเอียงไหมออกัสลำเอียงไหม
ใช่ไหม นึกว่าฝั่งนู้นนึกว่าเล่นฝั่งฝั่งเดียว อ่ะ
พูดอย่างนี้มีจุดโดนตบแล้ว
ไป แป๊บนึงอ่ะหันมาฝั่งนี้ก่อน อะไร
ออ่างออ่าง
สอเสือ
ตอบ เออ เก่ากว่านั้นเป็นหนังด้วยหนัง
อุทัยเทวีเหรอ เป็นหนัก
เออชอช้างแล้วก็ เหมือนคำว่า หยุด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 
กูชี้ใส่เลยอีดอก
คิดว่านะ
ชัยชัยชนะ ก็คือชัยนาท โทษครับ
สรุปก่อนเหนียวไก่
แจกเท่าไหร่ อ๋อ รางวัลผู้แพ้
บอกไว้เลยผู้ชนะไม่ได้กอด ชนะไม่ได้กอด
โอ๊ย หอมคอว่ะ
รับของอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมีเวลาให้ถ่ายรูปนะครับเย็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาให้ของ เชิญเลยครับผู้แพ้เชิญ
ครับขอบคุณครับ
พี่ผิดแบบ ดอกเอาร่างน้องเข้าร่างตัวเอง เออ คอเสื้อน้องเลย รอยยิ้มจริงใจ
เป็นการทำงานที่เปลืองตัวมาก
วันหลังไม่ต้องขอก็ได้นะ
พุ่งไปเลย
ลืมอะไร
อะไรมีหนึ่งมีสองด้วยอ่ะ
อะไรนะครับขออะไรนะ
อ๋อครับผมก็
อ๋ออีกสองนาที Happy birthday to you Happy birthday to you
โอเคครับงั้นเดี๋ยว เอ่อเราจะแจกไวนิลเห็นไหมครับข้างๆ เดี๋ยวให้โอกาสเลือกเลขมาสี่เลขตั้งแต่เลขแปดร้อยหนึ่ง